รวมอัปเดตฟีเจอร์ใหม่จาก POSPOS จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย หนึ่ง. ระบบสมาชิก CRM จาก POSPOS เชื่อมต่อ Line Official Account ให้ลูกค้าสามารถเป็นสมาชิกได้ง่ายๆผ่าน Line Official Account ของร้านค้า เพื่อแลกแต้มคะแนนรับส่วนลดโปรโมชั่น และสิทธิพิเศษต่างๆ สอง. รองรับใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ e-tax ช่วยให้ร้านค้าจัดทำใบกำกับภาษีในรูปแบบ e-tax ได้เอง พร้อมส่งอีเมลเอกสารใบกำกับภาษีไปยังลูกค้า ผ่านระบบจัดการร้านค้า POSPOS ได้ง่ายดาย สาม. สแกนบาร์โค้ดเพิ่มสินค้าหน้าขาย ช่วยให้ร้านค้าสามารถลงสินค้าได้ง่ายดายเพียงแค่สแกนที่ตัวสินค้า ระบบ POSPOS ก็จะขึ้นข้อมูลสินค้ามาให้เลยทำให้ร้านค้าลงสินค้าได้รวดเร็ว และยังลงสินค้าไปพร้อมๆการขายได้อีกด้วย สี่. จัดทำป้ายติดชั้นวางสินค้า ช่วยให้ร้านค้าสามารถปรับแต่งป้ายติดชั้นวางสินค้าในรูปแบบเฉพาะของร้านได้เอง ผ่านระบบจัดการร้านค้า POSPOS ห้า. รองรับการชำระเงินผ่าน POSPOS e-commerce ลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าและชำระเงินได้แบบออนไลน์ผ่านระบบ POSPOS e-commerce ทำให้ร้านค้าสามารถเช็ค status การชำระเงินของลูกค้า และทำการจัดส่งสินค้าไปยังลูกค้าได้ทันที หก. รองรับโหมดร้านอาหารและห้องครัวในระบบ Android เป็นฟีเจอร์ที่ช่วยให้ร้านอาหารที่ใช้เครื่อง pos ระบบ Android สามารถจัดระบบภายในร้านได้อย่างครบ process ตั้งแต่การรับออเดอร์ การจัดระบบโต๊ะอาหาร และการส่งออเดอร์ลูกค้าไปยังห้องครัว รวมไปถึงการรับชำระเงินได้หลายช่องทาง ผ่านระบบจัดการร้านค้า POSPOS เรียกได้ว่าฟีเจอร์ใหม่จาก POSPOS ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของร้านค้าให้ทำงานได้สะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ร้านค้าไหนสนใจใช้งานระบบ POSPOS สามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ